กล้องเทพขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว vivo X300 Series กำลังจะมาเขย่าวงการถ่ายภาพมือถือ ทีม Sanook Hitech ได้สัมผัสตัวจริงเสียงจริงของเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก vivo ที่ตั้งเป้าจะเป็นที่สุดของกล้อง อย่างแท้จริงมาดูกันว่าทำไมถึงต้องจับตามองซีรีส์นี้เป็นพิเศษครับ vivo X300 Pro ที่สุดของที่สุดสำหรับคนที่ต้องการทุกอย่าง สำหรับใครที่ต้องการมือถือที่จัดเต็มทุกฟีเจอร์แบบไม่มีกักรุ่น Pro คือคำตอบ มาพร้อมสเปคอัดแน่นที่เน้นประสิทธิภาพของกล้องเป็นพิเศษ กล้องหลัก 50MP ไม่ใช่แค่ความละเอียดสูงแต่มา พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Gimbal OS หรือระบบกันสั่นแบบ Gimbal ในตัว ลองนึกภาพว่ามีไม้กันสั่นขนาดจิ๋วฝังอยู่ในกล้องทำให้ถ่ายวิดีโอขณะเดินได้นิ่ง smooth ลดการสั่นไหวได้ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับสาย vlog สุดๆ กล้องซูม 200MP ที่เด็ดอยู่ที่ตรงนี้ ใช้เซ็นเซอร์ Periscope รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถซูมได้ไกลถึง 3.7 เท่าแต่ยังคงรักษาความละเอียดไว้ที่ 200MP นั่นหมายความว่าภาพที่ซูมออกมาจะยังคมชัดเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนไม่แตกเบลอเหมือนกล้องซูมทั่วไป และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป เพราะความละเอียดสูงขนาดนี้ทำให้คุณสามารถ crop ภาพหลังจากซูมได้อีก โดยที่ภาพยังสวยคมชัดอยู่ กล้องมุมกว้างกล้องหน้า ไม่น้อยหน้าใครจัดมาให้ความละเอียด 50MP ทั้งคู่จะถ่ายวิวทิวทัศน์มุมกว้างสุดอลังการหรือเซลฟี่กับเพื่อนฝูง ก็สวยคมชัดทุกรายละเอียด อุปกรณ์เสริมสุดคูล Telephoto Extender ยังไม่หมดแค่นั้น vivo เตรียมปล่อย Telephoto Extender เลนส์เสริมที่สามารถนำมาประกบกับกล้องเพื่อเพิ่มพลังซูมได้อีก ทำให้ซูมได้ไกลสุดถึง 5 เท่า โดยที่ภาพยังคมชัดเหมือนเดิม ใช้ได้ทั้งรุ่นโปรและรุ่นธรรมดา เหมาะมากสำหรับสายคอนเสิร์ตที่ต้องการซูมศิลปินบนเวทีหรือใครที่อยากแอบถ่ายไอดอลแบบเนียนๆก็ตอบโจทย์ vivo X300 ไม่โปรแต่ก็ปังไม่แพ้กัน สำหรับใครที่คิดว่ารุ่นโปรอาจจะเกินความจำเป็นรุ่นธรรมดาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยมาพร้อมฟีเจอร์เด่นๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน กล้องหลัก 200MP ไม่ได้พิมพ์ผิด รุ่นธรรมดาได้กล้องหลักความละเอียด 200MP ตัวเดียวกับที่รุ่นโปรใช้เป็นกล้องซูม การันตีว่าเก็บรายละเอียด ในทุกสถานการณ์ได้แบบครบถ้วนแสงเข้าได้เยอะขึ้นทำให้ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีกว่าเดิม กล้องซูม 50MP อัปเกรดใหม่ ด้วยเลนส์ Oppo ที่ช่วยลดการคลาดเคลื่อนของสี ทำให้ภาพที่ซูมออกมาสีสัน ไม่ผิดเพี้ยนสวย ตรงปกเหมือนที่ตาเห็น กล้องมุมกว้างกล้องหน้า ความละเอียด 50MP เท่ากันหมดครบทุกระยะการใช้งานไม่ว่าจะถ่ายวิวถ่ายคนหรือเซลฟี่ก็สวยจบในเครื่องเดียว เลนส์ ZEISS และชิปตัวใหม่ หัวใจสำคัญที่ทำให้ภาพสวยคมชัด ทั้งสองรุ่นมาพร้อมชิ้นเลนส์ Super Blue Glass ที่เคลือบสาร ZEISS ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโปรช่วยให้ภาพใสเคลียร์ลดแสงสะท้อน หรือแสง flare ที่รบกวนเวลาถ่ายย้อนแสง เท่านั้นยังไม่พอยังมีชิปประมวลผลภาพ Versus 1 ตัวใหม่ล่าสุดที่ทำงานร่วมกับชิป V3 และ Dimensity 9500 ช่วยให้การถ่ายภาพรวดเร็วขึ้นถึง 200%กดปุ๊บติดปั๊บ แถมยังประหยัดแบตเตอรี่ขึ้น 60%ถ่ายรูปได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวแบตหมด พลังซอฟต์แวร์ใหม่ AI อัจฉริยะที่รู้ใจสายคอนเทนต์ ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ที่จัดเต็มแต่ซอฟต์แวร์กล้องก็ฉลาดล้ำขึ้นมาก ตอบโจทย์ทุกความต้องการของสายคอนเทนต์ Stage Mode ใหม่ เกิดมาเพื่อสายคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ สามารถซูมถ่ายศิลปินบนเวทีได้คมชัดเก็บรายละเอียดได้ดีแม้แสงจะสลับซับซ้อนวุ่นวาย Portrait สวยแป๊ะ ปรับปรุง skin tone ให้สวยเนียนเป็นธรรมชาติ และยังมีโหมด Firework Portrait ถ่ายภาพคนคู่กับพลุสวยๆ ได้อย่างง่ายดายหรือใช้แฟลชซูมเก็บรายละเอียด ในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพกไฟเสริม Video Pro ทีเด็ดรุ่น Pro เศร้ายกระดับงานวิดีโอไปอีกขั้น รุ่น Pro สามารถถ่ายวิดีโอได้ลื่นไหลสุดๆ ที่ 4K 120 fps และที่เจ๋งคือมันทำงานร่วมกับระบบกันสั่น แถมยังสามารถซูมที่ระยะ 2.35 เท่าขณะถ่ายได้ด้วย สายเกรดสีต้องรัก รุ่น Pro เศร้าไม่ใช่แค่ถ่าย 4K 120 fps ธรรมดาแต่ยังสามารถถ่ายเป็นไฟล์ Log ได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถนำไฟล์ไปเกรดสีปรับแต่งโทนได้ตามใจชอบเหมือนใช้กล้องโปรแต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความเห็นต่างได้ บางคนอาจจะมองว่าไฟล์ Log เหมาะสำหรับมืออาชีพเท่านั้น คนทั่วไป อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แล้วคุณล่ะคิดว่าฟีเจอร์นี้จำเป็นไหม ถ่ายนานจนลืม รุ่น Pro เศร้าใครกลัวเครื่องร้อนแล้วตัด รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps ได้นานต่อเนื่องถึง 5 ชั่วโมง 43 นาที เรียกว่าถ่ายงานกันได้ยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ฟีเจอร์ gen ภาพ สายแต่งรูปต้องชอบ ฟีเจอร์ปรับภาพได้หลากฤดูที่อัปเกรดจาก 4 ฤดูเป็น 10 ฤดูให้เลือกใช้ปรับแต่งภาพ ให้เข้ากับบรรยากาศได้ตามต้องการ ไม่ใช่แค่กล้องแต่คือประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นสุดๆ vivo X300 Series จะมาพร้อม Origin OS 6 ระบบปฏิบัติการตัวใหม่ล่าสุดที่เคลมว่าลื่น และเสถียรกว่าเดิมแบบก้าวกระโดด ลื่นหัวแตก เปิดแอปเร็วขึ้น 19%สลับแอปไปมาได้แบบไม่มีสะดุด Multitask ตัวแม่ เปิดแอปค้างไว้เบื้องหลังได้ถึง 47 แอป ใช่แล้ว 47 แอป กลับมาใช้ต่อได้ทันทีไม่ต้องรอโหลดใหม่ สายถ่ายรูปต้องรัก ต่อให้มีรูปในเครื่อง 5,000 รูปก็ยังไถดูรูปได้เลื่อนปรื๊ดเร็วกว่าเดิม 106% ฟีเจอร์เก๋ๆ มีลูกเล่นใหม่ๆ อย่าง Origin Drag and Go ลากวางไฟล์ข้ามแอปง่ายๆ และ Origin Island ที่แสดงผลแจ้งเตือนแบบใหม่ ทำงานก็ง่ายเล่นก็สนุก ปิดท้ายด้วยระบบ Office Kit ที่เปลี่ยนมือถือให้เป็นผู้ช่วยทำงานส่วนตัว โยนไฟล์เข้าคอมพิวเตอร์แบบไร้สาย ควบคุมมือถือจากคอมหรือควบคุมคอมจากมือถือก็ได้ มี Easy Share แค่แตะหลังเครื่องก็แชร์ไฟล์ได้เลยสะดวกสุดๆ แถมยังทำงานกับมือถือ Mac Windows รวมถึง iPhone ได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นมือถือที่ตอบโจทย์ทั้งสายไลฟ์สไตล์สายคอนเทนต์ไปจนถึงคนทำงานยุคใหม่ เลยครับแล้วคุณล่ะคิดว่า vivo X300 Series จะเข้ามาเปลี่ยนเกมการถ่ายภาพบนมือถือได้จริงหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย